สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีมีน การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงปักแรกเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2568 แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดราศีมีนนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีมีนครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักแรกของเดือนพฤษภาคม โดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2568 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมีนในช่วงปักแรกของเดือนพฤษภาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่ The Hangman หรือว่าไพ่คนห้อยหัว ไพ่ใบนี้จัดว่าเป็นไพ่1ใน4ของไพ่เคราะห์ใหญ่ ไพ่เคราะห์ใหญ่นั้นมีใบใดบ้าง ก็มีไพ่ The Hangman มีไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่ม มีไพ่ Death มีไพ่10ดาบนั่นเองนะครับ ตัวท่านเองนั้นถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ให้ระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย บางทีดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมีนนั้นจะเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างหนัก เจออะไรต่างๆค่อนข้างเยอะในลักษณะแบบนี้ บางทีมีเวลาพักผ่อนน้อย ดูแลตัวเองน้อยไปหน่อย ให้ระวังด้วยนะครับว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วย ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าโรคที่รักษาได้ยาก เช่นพวกความดันเบาหวาน หรือว่าโรคที่มาจากกรรมพันธุ์ โรคมะเร็งอย่างนี้เป็นต้น โรคที่อยู่ในช่องท้อง เช่น เป็นแผลในกระเพาะอาหารลำไส้อักเสบ หรือว่าคุณผู้หญิงนั้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูก มดลูกไม่ค่อยดี ปวดท้องเวลามีประจำเดือน หรือว่าบางทีบางท่านนั้นจะต้องไปผ่าตัดมดลูก ให้ระวังเกี่ยวกับทางด้านของการแท้งลูกแท้งบุตรด้วยนั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีมีน เช่นเดียวกันกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 นี่คือไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มนั่นเองนะครับ เมื่อมีไพ่ใบนี้ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุ ตั้งแต่หกล้มตกบันไดเข่าถลอก ไปจนถึงอุบัติเหตุใหญ่ๆ ร่างกายฉีกขาดได้ การขับรถขับราการเดินทางไกล ต้องระมัดระวังไม่ควรที่จะขับรถเร็วจนเกินไป กิจกรรมสุ่มเสี่ยงใดๆ ผู้ที่เกิดราศีมีนไม่ควรกระทำนะครับ เมื่อมีไพ่เคราะห์แบบนี้แล้ว ก็อยากจะให้ผู้ที่เกิดราศีมีนนั้น รีบไปทำบุญ ทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านก็ได้ ท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนจะทำบุญด้วยการใส่บาตรถวายสังฆทาน หรือว่าในช่วงนี้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิแผ่บุญแผ่กุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวร จะทำบุญด้วยการบริจาคเลือด หรือว่าบริจาคโลงศพผ้าห่อศพ ให้กับมูลนิธิต่างๆ ถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆ จะทำบุญด้วยการปล่อยนกปล่อยปลา ให้ชีวิตสัตว์ ร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือ จะทำบุญตามความเชื่อใดๆของท่านก็ได้ เมื่อทำบุญเสร็จแล้วก็ควรที่จะมีการกรวดน้ำ อุทิศบุญกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเรา ภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะเบาบางจางลงได้ หรือถ้าเจ้ากรรมนายเวรเขาพอใจอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีมีนเลยก็ได้นั่นเองนะครับ ไพ่ใบแรกก็ไม่ดีแล้ว อาจจะทำให้ผู้ที่เกิดราศีมีนนั้น รู้สึกตกใจรู้สึกไม่สบายใจนะครับ ผู้ที่เกิดราศีมีนครับดวงชะตาของคนเรานั้น ไม่มีใครที่จะ perfect ทุกด้าน ดีทุกด้านนะครับดวงชะตาของคนเรานั้นมันจะมีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันไป นี่แหละคือมนุษย์นี่แหละคือคนนั่นเองนะครับ ตัวท่านเองนั้นมีไพ่ด้านดีมากๆเรื่องของการงาน นี่คือไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิไพ่ที่ดีที่สุดไพ่สูงสุดของผู้ชาย ผู้หญิงถ้าได้ไพ่ใบนี้ก็คือว่าดวงการงานของท่านนั้น จะได้เป็นใหญ่เป็นโต คล้ายๆกับไพ่ Justice นะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 3 ก็จะรองลงมาจากไพ่ The Emperor ไพ่ใบนี้ก็คือไพ่2ไม้เท้า ดวงการงานของท่านนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ ส่งเสริมสนับสนุนผู้หลักผู้ใหญ่เป็น back ให้ ถ้าเป็นเรื่องของการงานเดี๋ยวเราจะไปขยายความกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ชาวราศีมีนครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบ1ปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัว สักครั้ง2ครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตถ้าว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุให้รีบติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลย จากประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า 20 ปีของผม จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้น ได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซี ผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 นี่คือไพ่2ไม้เท้าสัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้น เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานไพ่2ไม้เท้าก็หมายความว่าดวงการงานของท่านนั้น จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุน ถ้าหากว่าเป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษาก็หมายความว่าจะมีครูบาอาจารย์ หรือว่ามีติวเตอร์คอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการเรียน ฉะนั้นเรื่องของการงานการเรียนอะไรต่างๆ พวกนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะครับไพ่2ไม้เท้ายังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีมีนนั้น ดวงการงานของท่านจะมีโอกาสเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับชาวต่างชาติ บริษัทต่างชาติ บางท่านนั้นจะเดินทางไปต่างประเทศ เพื่อไปทำงานเพื่อไปศึกษาต่อเพื่อไปท่องเที่ยวแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ คนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออกนั้น จะดีมากๆถ้าหากว่ามีไพ่2ไม้เท้า ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่2นี่คือไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิไพ่ที่ดีที่สุดไพ่สูงสุดของผู้ชายนั่นเอง ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานของท่านโดยเฉพาะยิ่งผู้ที่เกิดราศีมีนที่ทำงานรับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ ผู้หลักผู้ใหญ่จะส่งเสริมสนับสนุนดีมากๆ มีโอกาสเจริญก้าวหน้า มีโอกาสที่จะปรับขั้นปรับตำแหน่ง มีอำนาจมีบริวารเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ คนที่เป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติ ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะประสบความสำเร็จ หรือว่าจะมีโอกาสได้ตำแหน่งสำคัญทางการเมืองนั่นเองนะครับดวงการงานของท่านนั้นถ้ามีไพ่ใบนี้จะได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับชาวต่างชาติต่างภาษาทำงานร่วมกับชาวต่างชาติ บางทีบางท่านได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าได้เคยไปอยู่ต่างประเทศมาก่อน คือไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศมา 2-3 ปี หรือว่าไปทำงานที่ต่างประเทศ หรือว่าได้คนรักคู่รักเป็นชาวต่างชาติแบบนี้ก็ได้ ส่วนไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิในกรณีที่เป็นธุรกิจการค้าการขายก็จะขายดีนั่นเองนะครับจะได้ผลกำไรจะมีลูกค้าต่างชาติมีลูกค้าแดนไกลเข้ามาแบบนี้นั่นเองถือว่าดีมากๆเลยไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินั้นแม้ว่าจะเป็นไพ่ผู้ชายแต่คุณผู้หญิงที่เกิดราศีมีนถ้ามีไพ่ใบนี้ดวงการงานของท่านนั้นก็จะเติบโตเติบใหญ่มีโอกาสเจริญก้าวหน้าไม่แพ้ผู้ชายคนที่ได้ไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิดวงชะตาของท่านนั้นดวงชะตาของเจ้านายไม่ใช่ลูกน้องคนที่ได้ไพ่ใบนี้จะได้เป็นใหญ่เป็นโตเป็นเจ้าคนนายคนนั่นเองนะครับ มาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 3 นี่คือไพ่ Justice ไพ่ Justice นั้นก็จะรองลงมาจากไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดินั่นเองดวงการงานจะโดดเด่นมากๆคนที่ทำงานรับราชการเนี่ยจะได้เป็นใหญ่เป็นโตโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำงานอยู่ในกระทรวงที่ปกครองคนหมู่มากเช่นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรมเป็นนักกฎหมายเป็นอัยการเป็นผู้พิพากษาคนที่ทำงานอยู่ในกรมราชทัณฑ์แบบนี้จะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับหรือคนที่ทำงานอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับกฎระเบียบข้อบังคับความละเอียดรอบคอบคนที่เป็นฝ่าย HR ฝ่ายบุคคลคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับพวกตัวเลขบัญชีการเงินหรือแม้กระทั่งคนที่วางโครงข่ายระบบ IT ระบบคอมพิวเตอร์คนที่เป็นสถาปนิกในการออกแบบโครงสร้างตึกต่างๆซึ่งมีความสลับซับซ้อนเยอะๆงานด้านนี้จะโดดเด่นมากๆนั่นเองนะครับไพ่ Justice ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีมีนในช่วงปักแรกของเดือนพฤษภาคมนั้นจะมีโอกาสไปติดต่อหน่วยงานราชการด้านเอกสารต่างๆหรือไม่คนที่ได้ไพ่ใบนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือว่าการตัดสินใจการที่จะทำอะไรก็ตามแต่จงละเอียดรอบคอบการลงนามการทำสัญญาอะไรพวกนี้ก็จงละเอียดรอบคอบศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะมีการลงนามนั่นเองนะครับไพ่ Justice ยังหมายถึงว่าดวงชะตาของท่านผู้ที่เกิดราศีมีนบางท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลอาจจะไปในฐานะโจทยื่นฟ้องแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 นี่คือไพ่6ไม้เท้าเช่นเดียวกันไพ่6ไม้เท้าคือความละเอียดรอบคอบงานใดๆที่มันจะต้องเน้นความละเอียดรอบคอบงานอาจจะเดินช้าสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้ามีไพ่ใบนี้ถ้าเราตัดสินใจไม่ละเอียดรอบคอบเอาความเร็วเข้าว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้นั่นเองนะครับแต่ดวงการงานดีนะฮะมีโอกาสเจริญก้าวหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำงานรับราชการคนที่ทำงานอยู่ในภาคเอกชนก็มีโอกาสเจริญก้าวหน้าด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ ตัวท่านเองมีไพ่ใบนี้นี่คือไพ่10ไม้เท้าที่อยู่ในตำแหน่งที่8ไพ่10ไม้เท้าก็หมายความว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีมีนนั้นจะได้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนจำนวนเยอะๆเช่นคนที่เป็นครูบาอาจารย์ข้าราชการที่ต้องให้บริการประชาชนจำนวนมากๆอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าคนที่ทำงานอยู่ในสายการผลิตเช่นทำงานอยู่ในโรงงานต่างๆคนที่อยู่ Head Office อยู่ในกระทรวงอยู่ในกรมในลักษณะแบบนี้คือจะต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนจำนวนเยอะๆแต่ว่าการงานของท่านถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่างานค่อนข้างหนักเหนื่อยไม่ค่อยมีเวลาเป็นของตัวเองอันนี้แหละที่ผมเป็นห่วงผู้ที่เกิดราศีมีนงานของท่านค่อนข้างหนักบางทีพักผ่อนไม่เพียงพอดูแลตัวเองไม่เพียงพอให้ระวังไว้ด้วยว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นเองนะครับ ดวงชะตาของท่านนั้นเมื่อผ่านเรื่องร้ายๆไปแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมีนนั้นท้องฟ้ามันจะแจ่มใสท้องฟ้ามันจะปลอดโปร่งเป็นดวงชะตาขาขึ้นนั่นก็คือไพ่ The Star ไพ่แห่งความหวังที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ก็คล้ายๆกับว่าตัวท่านเองนั้นเดินหลงทางในป่าในเขาอะไรประมาณนี้หาทางออกไม่ได้เดินวนไปเวียนมาบางทีนี่หลายชั่วโมงบางทีนี่เป็นวันหลายวันในที่สุดแล้วตัวท่านเองนั้นก็เจอทางออกมันคล้ายๆกับว่ายกภูเขาออกจากอกในลักษณะแบบนี้ดวงชะตาของท่านนั้นเมื่อเจออะไรหนักๆไปแล้วจะเป็นดวงชะตาขาขึ้นจะมีโชคมีลาภเข้ามาอย่างไม่คาดฝันนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นจะมีชื่อเสียงมีโชคมีลาภด้านการเงินการงานอย่างนี้เป็นต้นไพ่ The Star ยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีมีนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับพวกรับเหมาก่อสร้างจะดีขายอุปกรณ์ก่อสร้างอิฐหินปูนทรายพวกเหล็กก่อสร้างก็จะดีนะครับคนที่ผลิตเฟอร์นิเจอร์เป็นช่างเฟอร์นิเจอร์คนที่ขายเฟอร์นิเจอร์ก็จะดีคนที่รับออกแบบจัดตกแต่งสวนปลูกต้นไม้ปลูกหญ้าปรับภูมิทัศน์บริเวณที่ทำงานที่อยู่ที่อาศัยอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับพืชอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับต้นไม้เนี่ยจะดีนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีมีนนั้นอาจจะได้เอาช่างมาปลูกบ้านมาซ่อมบ้านมา renovate บ้านมาต่อเติมบ้านในช่วงของปากแรกเดือนพฤษภาคมหรือว่าบางท่านนั้นอาจจะได้ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่เข้าบ้านเพื่อเครื่องประดับตกแต่งบ้านเข้าบ้านอย่างนี้ก็ได้หรือบางท่านนั้นอาจจะให้คนมาตัดแต่งกิ่งต้นไม้ปลูกหญ้าปรับภูมิทัศน์บริเวณบ้านให้น่าอยู่น่าอาศัยแบบนี้ก็ได้ถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้นะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่ 9 นี่คือไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญไพ่ใบนี้หมายถึงลูกน้องทีมงานถ้าว่าผู้ที่เกิดราศีมีนที่เป็นหัวหน้างานเป็นเจ้าของกิจการกำลังอยู่ในช่วงของการที่จะคัดสรรคนมาทำงานมาร่วมงานใหม่ก็หมายความว่าจะได้คนที่เก่งเป็นคนที่มีความสามารถมีความกระตือรือร้นเอาจริงเอาจังด้านการงาน เพียงแต่ว่าข้อเสียของลูกน้องคนนี้ก็คือว่าเขาจะไม่ค่อยผูกพันกับท่านหรือว่าองค์กรสักเท่าไหร่ถ้าว่าที่ใดจ้างแพงกว่าเขาก็จะไปในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญก็หมายความว่าลูกหลานจะนำสิ่งดีๆนำเรื่องที่น่าปลาบปลื้มใจมาให้กับพ่อแม่เช่นลูกหลานสอบได้ที่ทำงานดีๆหรือไม่ก็คือว่าลูกหลานนั้นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานลูกหลานสอบเข้าเรียนต่อได้อย่างสถาบันการศึกษาที่มีชื่อในลักษณะแบบนี้ก็จะทำให้คุณพ่อคุณแม่นั้นปลาบปลื้มใจนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีมีนกันบ้างว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปากแรกของเดือนพฤษภาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองนั้นมีไพ่7เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่7ไพ่7เหรียญถือว่าเป็นไพ่ความมั่นคงทางการเงินก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นถ้าเป็นเรื่องการเงินในช่วงที่ผ่านมามันติดขัดนะครับแต่พอเข้ามาสู่ในช่วงปักแรกของเดือนพฤษภาคมนั้นการเงินจะมีความมั่นคงมั่งคั่งมากยิ่งขึ้น บางทีบางท่านผู้ที่เกิดราศีมีนนั้นอาจจะได้ลงทุนอาจจะได้ทำธุรกิจการค้าการขายของตัวเองบางท่านที่มีธุรกิจอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะลงทุนเพิ่มขยับขยายกิจการแบบนี้นั่นเองนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีขอให้ตัวท่านเองนั้นจงมีความมุ่งมั่นขยันอดทนและก็ศึกษาความรู้ใหม่ๆมาเพิ่มเติมจะมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนดวงชะตาของท่านนั้นถ้าจะมีโชคมีลาภนะครับจะได้มาจากไพ่ The Star แล้วก็จะได้มาจากไพ่ Page of Pentacles ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเดินผ่านแผงลอตเตอรี่ให้ลูกๆหลานๆคนอายุน้อยกว่าหรือว่าผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นคนช่วยหยิบให้เลือกให้แล้วจะได้โชคใหญ่จากเขานั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีมีนครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีมีนกันบ้างว่าดวงความรักของท่านในช่วงปักแรกของเดือนพฤษภาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่ The Star ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายคนรักคู่รักของผู้ที่เกิดราศีมีนที่จะเข้ามา1จะเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดี2จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงและ3จะเป็นคนที่มีฐานะดีพึ่งพาอาศัยได้นะครับส่วนไพ่2ไม้เท้าไพ่ The Emperor หรือว่าไพ่จักรพรรดิไพ่2ใบนี้ก็หมายความว่าคนรักคู่รักของท่านนั้นบางทีจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาอย่างนี้เป็นต้นหรือไม่ถ้าเป็นคนไทยก็หมายความว่าเป็นคนที่กว้างขวางเป็นคนที่มีอำนาจบารมีเป็นคนที่มีฐานะดีอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะ แต่ถ้าเป็นดวงความรักด้านไม่ดีก็มีนะครับอย่างไพ่ The Hangman หรือว่าไพ่คนห้อยหัวที่อยู่ในตำแหน่งที่1แล้วก็ไพ่ The Tower หรือว่าไพ่ตึกถล่มไพ่2ใบเนี่ยถ้าเป็นเรื่องของเคราะห์ภัยก็อย่างที่ผมพูดไปถ้าเป็นเรื่องของความรักบางทีคู่รักคนรักของผู้ที่เกิดราศีมีนนั้นมีปัญหากันมาโดยตลอดนะครับเข้ากันไม่ได้เลยตัวท่านเองนั้นอาจจะตัดสินใจเลิกรากันไปอยากจะให้ต่างฝ่ายนั้นได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ถือเป็นการเปิดโอกาสให้ทั้งสองฝ่ายนั้นได้ไปเริ่มต้นชีวิตครอบครัวใหม่ความรักใหม่อีกครั้งหนึ่งในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมีนในช่วงปักแรกของเดือนพฤษภาคมโดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่1ไปจนถึงวันที่15พฤษภาคมปีพุทธศักราช2568นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีมีนทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ